สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมรีบออกจากบ้านแต่เช้าเลยครับเพื่อที่จะ ไปร่วมพิธีปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่ง ทางสำนักงานประมงจังหวัด แพร่นะครับ ร่วมกับอำเภอร้องกวางทำพิธีปล่อย พันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องใน โอกาส วันพระราชสมภพของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ตอนนี้ผมก็ ออกเดินทางจากอำเภอชิม่อนนะครับ จะไป ร่วมพิธีที่ อำเภอร้องกวางครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเส้นทาง ของการเดินทาง เส้นทางในเขตพื้นที่ ตำบลสะเอียบ ซึ่งเป็นเส้นทางที่อยากเข้าสู่ อำเภอสองนี้ก็เป็นเส้นทางที่ คดเคี้ยวนะครับ เป็นเส้นทางแบบสองเลนนะครับ ถนนก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ สองข้างทางก็ เต็มไปด้วยป่านะครับ ถนนก็โล่งดีนะครับ นานๆถึงจะมีรถสวนมาสักคัน การขับรถก็ไม่สามารถใช้ความเร็ว ได้มากนักนะครับ เนื่องจากถนน โค้งเยอะ อาจจะเกิดอันตรายได้ ข้างทางก็ จะมีการปลูก ข้าวโพดนะครับเป็นพื้นที่การเกษตรเป็นบางช่วง ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ กว่าการเดินทางจะถึงอำเภอร้องกวางนี่ก็ อีกประมาณ ห้าสิบกว่ากิโลนะครับ ต้องผ่าน อำเภอสองนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเข้าเขตพื้นที่ของอำเภอร้องกวางนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกร้องเข็มนะครับ เลี้ยวซ้าย จะไปที่ว่าการอำเภอร้องกวางนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกัน เพื่อที่จะไปแหล่งน้ำ ที่เราจะปล่อยปลากันครับในวันนี้ ระยะทางอีกประมาณ สามกิโลก็จะถึงที่ว่าการอำเภอนะครับ เส้นทางนี้ ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปทาง ทางจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัด ปลายทางนะฮะเส้นนี้ จากจังหวัดน่าน เราก็สามารถเดินทางต่อไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านได้นะก็คือประเทศลาว ไปทาง ด่านห้วยโกดนะครับเข้าไปสู่ พื้นที่ของประเทศลาวใน จังหวัดหลวงพระบาง ตอนนี้ผมก็ขับรถ มาถึง ตัวอำเภอร้องกวางเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขับไปเรื่อยๆนะครับจนจะถึง บริเวณ วัด ร้องกวางทางขวามือนะครับ และผมก็จะเลี้ยว เลี้ยวขวาเข้าไป ทางด้านของกำแพงวัดนะครับเพื่อจะ เข้าไปสู่แหล่งน้ำที่จะทำการปล่อยพันธุ์ปลาในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงสถานที่ปล่อยพันธุ์ปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือฝายบ้านวังโป่ง บ้านกาดใต้นะครับ ดูบรรยากาศ ของแหล่งน้ำนะครับเป็น แหล่งน้ำที่ มีความสวยงามนะครับ เหมาะแก่การเป็นที่ รักษาพืชพันธุ์ สัตว์น้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ป้ายที่เล่าประวัติความเป็นมาของการสร้างฝายวังโป่งนี่นะครับ ทำมาเป็นรูปของกวางนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ที่บ่งบอก ให้เรารู้ว่าที่นี่อำเภอร้องกวาง หลังจากที่ได้ช่วยกัน จัดเตรียมสถานที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ เริ่มพิธีการปล่อยพันธุ์ปลา โดยมีท่าน ประมงจังหวัดแพร่ ท่านสังวาลดุรยับนะครับเป็นผู้นำปล่อยในวันนี้นะครับ
งูสูงทั้งหลาย เข้าเข้ามาที่ในงูสูงสองตัวตาไปกิ๊กลงไปเร็ว ลงไปก็ลูกพี่กำ
ต้องขอขอบคุณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดแพร่ ทีมงาน สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานประมงอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ อำเภอร้องกวาง ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ในวันนี้ จนกระทั่งสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ต้องขอขอบพระคุณไว้ในณโอกาสนี้ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชม ติดตาม คลิปนี้ พบกันใหม่ใน คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ